จังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืน ประจำปี 2568 เทศกาลผลไม้ดินแดนสามเหลี่ยมมรกต ที่สวนอรุณพัฒน์หมู่ที่ 6 บ้านพืชอุดม ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการจัดงานแถลงข่าว การจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืน ประจำปี 2568 ขึ้นโดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมด้วยนายอาทิตย์บุษบา นายอำเภอน้ำยืน นายสมศักดิ์บุญประชม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุบลราชธานีเขต 10 เกษตรจังหวัด ตำรวจ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ประกอบการเจ้าของสวนผลไม้ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนร่วมงานแถลงข่าว โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจประชาสัมพันธ์ของดีอำเภอน้ำยืน ให้เป็นที่รู้จัก อำเภอน้ำยืนเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นพื้นที่ราบเชิงภูเขา พื้นดินที่มีลักษณะพิเศษ คือเป็นพื้นดินภูเขาไฟ ซึ่งสามารถปลูกพืชได้ทุกชนิด พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์ม และปลูกผลไม้ต่างๆ ได้เกือบทุกชนิด โดยจะให้ผลผลิตหมุนเวียนกันตลอดทั้งปี ทำให้เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้จากการประกอบอาชีพตลอดทั้งปี โดยเฉพาะห้วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปี ผลไม้และผลิตผลทางการเกษตรอื่นๆ ที่เกษตรกรปลูกจะเริ่มให้ผลผลิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นที่นิยมและต้องการของผู้บริโภคทั้งในและนอกพื้นที่ เนื่องจากมีรสชาติที่ดีและสด นอกจากนี้อำเภอน้ำยืนยังมีผลิตภัณฑ์และสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่ออีกหลายชนิด เช่น ผ้าลายลำน้ำยืน ข้าวเกรียบ มันเทศ ผ้าไหม เสื่อ เครื่องจักสานต่างๆ รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานียังได้โชว์ปอกทุเรียนกันสดๆ และร่วมปรุงเมนูสุดพิเศษตำทุเรียนภูเขาไฟน้ำยืน ชมการเดินแบบผลไม้ธิดาผลไม้ นายหาบ นางหาบผลไม้ของดีอำเภอน้ำยืน ทั้งนี้งานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืนประจำปี 2568 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 มิถุนายน 2568 จึงขอเชิญชวนมาเลือกซื้อผลไม้ไทยที่ขึ้นชื่อหลากหลาย ที่กำลังออกสู่ตลาด เช่น ทุเรียน เงาะ ลองกอง มังคุด ลำไย ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี
ครับขออนุญาตครับขออนุญาตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีและนักท่องเที่ยวทั่วฟากฟ้าเมืองไทยท่านครับผมนำท่านมาอยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีถือว่าผมใช้คำว่าอะไรดีสวนทุเรียนดีไหมแปลกใจไหมว่าบ้านเราน้ำยืนมีสวนทุเรียนด้วยวันนี้ผมได้นำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาที่สวนอรุณพัฒน์ของพี่สมพงษ์ซึ่งถือว่าเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้านะครับกว่า 9 ปีแล้วที่พี่เขาได้รังสรรค์สวนทุเรียนสวนผลไม้แล้วก็งานเกษตรอินทรีย์มากมายนะครับที่ได้หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับเกษตรกรและที่สำคัญส่วนที่นี่ภายใต้ความภาคเพียรของพี่น้องชาวน้ำยืนนะครับเราได้เห็นผลผลิตนะครับกว่า 100 ต้นของสวนทุเรียนวันนี้เองทางอำเภอน้ำยืนนะครับโดยเฉพาะคุณพ่อในอำเภอก็ดีท่านสสก็ดีแล้วก็ภาคีเครือข่ายทั้งในส่วนของเกษตรส่วนของพาณิชย์ทุกหน่วยได้เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะจัดงานที่ยิ่งใหญ่ก็คือวันที่ 12 ถึง 15 มิถุนายน 2568 ซึ่งถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยนำทุเรียนของน้ำยืนเข้าสู่สายตาพี่น้องประชาชนนอกจากนั้นเองก็มีผลไม้ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นมะยงชิด ขนุนฝรั่งแล้วก็ในส่วนของมะฟงมะไฟนี่ก็เยอะแยะมากมายอยากให้ท่านมาเยี่ยมชมมาเห็นและวันนี้เองได้พากันมาตัดทุเรียนเบิกฤกษ์เบิกชัยเพิ่งเริ่มต้นนะครับทุเรียนเราเพิ่งเริ่มออกแต่จริงๆแล้วถ้างานเทียนตั้งแต่ 9 ถึง 13 กรกฎาคมโดยเฉพาะสวนพี่สมพงษ์ กรกฎาถึงแก่จัดเต็มที่นะครับนี่คือจะบอกว่าถ้าท่านมางานเทียนเดือนกรกฎาก็แวะมาที่เราได้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งมาถึงสวนบ้านเรามาดูทุเรียนสดๆผลไม้อร่อยๆนี่คือทุเรียนหมอนทองที่น้ำยืนและเรากำลังจด GI ของทุเรียนลำโดมน้ำยืนอุบลราชธานี